แท็ค ภรัณยู สุดจะทนเมนกลางเฟซศรีสุวรรณหลังจะร้องให้ยุบ6 พรรคตั้งรัฐบาล วันนี้การจัดตั้งรัฐบาลภายใต้การนำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่มีการนัด5 พรรคการเมืองได้แก่พรรคเพื่อไทย พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาชาติและพรรคเป็นธรรมร่วมหารือในการจัดตั้งรัฐบาลนัดแรกกว่า2 ชั่วโมงที่ร้านเชส มิลายย่านถนนสุโขทัยเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร โดยภายหลังนายศรีสุวรรณจรรยาได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า เรื่องนี้ต้องถึงกกต.อาจเข้าข่ายไปครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง หรือพรรคการเมืองปล่อยให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคมาครอบงำชี้นำได้อันอาจเป็นการฝ่าฝืนหมู่ 28 หมู่ 29 แห่งพรป.พรรคการเมือง 2560 เป็นเหตุให้กกต.สามารถเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองทั้ง 6 พรรคที่ร่วมหารือกันตั้งรัฐบาลได้ตามหมู่ 92 3 ของกฎหมายข้างต้น แต่งานนี้เกิดเรื่องพีคเมื่อดาราหนุ่มอย่างแท็ค ภรัณยูได้เข้ามาแสดงความเห็นใต้โพสต์ดังกล่าว ระบุว่าพี่ศรีว่างมาเรียนเขินมาถ่ายรายการผมสักยกไหมเดียวจัดให้อย่างงามเลยพูดเคยเฉยเฉยเฉยข้างหลังเป็น เวทีมวยสนใจทักมานะพี่ศรี